ถ้าวันนี้นะคะคุณเหนื่อยกับงานมากๆนะคะ ท้อมากๆ โดนปัญหาในงานอ่ะเจ้านายดุนะคะ เจ้านายด่า ไม่เข้าใจกับเพื่อนร่วมงาน หรือโดนลูกค้าวีนหรืออะไรก็ตาม ใครที่กำลังเหนื่อยจากงานนะคะ ฟังคลิปนี้ให้จบค่ะ การที่เราเหนื่อยจากงานนะคะ หรือเหนื่อยนะคะ เป็นปกติค่ะ มันไม่ได้ผิดธรรมชาติแต่อย่างใด นั่นคือความปกติของชีวิตและความเป็นไปตามธรรมชาติค่ะ ถึงแม้วันนี้ค่ะ เราไม่ได้ทำงานค่ะ แต่เราก็ยังจะเหนื่อยกับชีวิตอยู่ดีค่ะ เพื่อนๆสังเกตไหมว่าเราจะมีความเหนื่อยเข้ามาแทรกแซงชีวิตของเรานะคะ อยู่อยู่ทุกๆช่วงนะคะ หรืออยู่ในทุกๆเหตุการณ์นะคะ เวลาที่เราเหนื่อยค่ะ สิ่งแรกที่เราต้องทำนั่นก็คือ ขอบคุณ <laughs> ขอบคุณนะคะที่ที่ยังมีความรู้สึกได้เหนื่อย ขอบคุณนะ เออ ถ้าฉันไม่หายใจแล้วแบบ ฉันก็คงจะไม่รู้หรอกเนาะว่า เนี่ย ตอนนี้ฉันกำลังรู้สึกเหนื่อย เออนะ ขอบคุณที่ฉันยังสามารถที่จะรู้สึกได้ ขอบคุณที่รู้สึกได้นะคะ นั่นแหละนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ต่อมานะคะ นั่นก็คือขอบคุณ ขอบคุณที่มีงานให้ทำค่ะ ขอบคุณที่มีงานให้ทำ คือเชื่อไหมว่าอยากมีหลาย เอ้ย มีหลายคนค่ะ ที่ ที่อยากมายืนในจุดที่เรายืนอยู่ตรงเนี้ย แล้วมีหลายคนค่ะ ที่ยังมาไม่ถึงจุดที่เรายืนอยู่นะคะ ที่รัก มีใครหลายคนค่ะ ที่ ที่เขาอยากเป็นแบบเราค่ะ เขากำลังพยายามที่จะเป็นแบบเรา แต่เขายังมาไม่ถึงนะคะ นั่นแหละ จงขอบคุณค่ะ ในจุดที่ตัวเองยืนอยู่ จงขอบคุณในงาน ในงานที่ตัวเองทำค่ะ และก็คิดถึงความรู้สึกของวันแรกค่ะ ที่เรามีความฝันที่อยากจะทำงานนี้ อยากจะมีรายได้ อยากจะมีเงินเดือน นั่นแหละ พอเราได้ทำเสร็จนะคะ เราเกิดความเหนื่อย ความเหนื่อยมันคือความธรรมดานะคะ ไม่มีใครไม่เหนื่อยค่ะ ต่อให้วันนี้คุณก็ คุณไม่ทำงาน คุณก็เหนื่อยอยู่ดีนะคะ ดังนั้นจงขอบคุณค่ะ ที่ ที่มีงานให้ทำ และจงเข้าใจว่ามันคือส่วนหนึ่งของชีวิต มันคือกิจกรรม คือกิจวัตรของเราค่ะ ที่เราจะต้องเผชิญ และก็ต้องดำเนินไปอย่างเป็นธรรมชาติ เพราะชีวิตของเราคือธรรมชาติ และชีวิตของเราคือ คือความท้าทายค่ะ คือความท้าทาย จง challenge กับตัวเองใน ใน ในทุกๆวันนะคะ แค่ผ่านวันนี้ไปได้ นั่นก็คือเราสำเร็จแล้วนะคะ ขอเป็นกำลังใจค่ะ ให้กับทุกๆคนนะคะ